ถึงแล้วนะครับ เกาะล้าน วันนี้ครัวลุงเทียมพาเที่ยวครับ คนก็เยอะอยู่นะครับ เยอะมาก เดี๋ยวต้องไปสแกนครับ ไทยชนะ
พี่แบ่งเป็นสองแถวได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ อ่า คัดกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดอุณหภูมิแล้วก็แอลกอฮอล์ บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยว หาที่ร่มๆก่อน เดี๋ยวโทรหา โทรหาเจ้าของรีสอร์ทให้เขามารับ เพราะว่า รีสอร์ทที่พักไม่ได้อยู่แถวนี้ฮะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ น่าเที่ยวครับเกาะล้าน อันนี้รถกอล์ฟ ซาเล้งก็มี เดี๋ยวเรามาพักตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอรถ บรรยากาศนะครับ ตรงแถวตลาด ท่าเรือเกาะล้าน มอเตอร์ไซค์เยอะมาก เพราะว่าที่นี่รถยนต์ไม่สามารถลงเรือมาวิ่งที่นี่ได้นะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยว ก็ต้องนั่งเรือมาแล้วก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์ที่นี่ฮะ บรรยากาศครับ ผมก็ไม่เคยมานะฮะ เพิ่งจะมาครั้งแรกเกาะล้าน ดูร้านค้าตรงนี้นะครับ อ่าครัวชลิตา รับโครงการคนละครึ่ง อาหารน่ากินนะครับ อาหารจานเดียวก็ห้าสิบบาท ดูนะครับเนี่ย ข้าวกล่องห้าสิบบาทเองที่เกาะล้าน คนเยอะมาก ก็เดี๋ยวลุงเทียมรีวิวให้ดูนะครับที่เกาะล้าน เผื่อเพื่อนๆจะมาเที่ยวที่นี่ มอไซค์เยอะมากเดินระวังให้ดีด้วย มีแต่รถกระป๋องฮะ รถยนต์ส่วนตัวไม่มีเลยครับ น้อยมากรถยนต์ส่วนตัวน่าจะเป็น น่าจะเป็นคนในพื้นที่ฮะเจ้าของเกาะ แต่ว่าคนที่มาเที่ยวไม่สามารถเอารถมาเที่ยวได้ อ่ะวัดใหม่สำราญเกาะล้านครับ ไปไกลไหมครับกว่าจะถึงรีสอร์ท ก็พอสมควร ว่าจะเดินมาก็ ไม่ไหวแน่ ใครมาเที่ยวที่นี่ไม่สามารถรถยนต์มาได้นะครับ ต้องมาเช่ามอเตอร์ไซค์อย่างเดียว วันละสามร้อย นอกจากว่ามาเช่าที่นี่แล้วเขามีมอเตอร์ไซค์ให้ครับ ถ้าเป็นรถรับจ้างก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์กับ รถกระป๋องครับรถเล็กแล้วไม่งั้นก็เป็นซาเล้ง อ่ะ เข้าซอยแล้ว สงสัยจะขึ้นเขา เข้าไปลึกไหม เอ้าก็ไม่ลึกนะ ถึงใกล้ถึงแล้วครับรีสอร์ทรักเขารีสอร์ทครับ วันเวครับสวนกันไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเคลียร์กันเอง เพราะที่นี่เขาจะมีวัฒนธรรมของเขา เพราะมันสวนกันไม่ได้ ถ้าถ้าเขาจอดไว้เขาจะหลบรถให้เรา เห็นเขาไหมครับสวยงาม โอ้ ถ้ารถข้ามเกาะมาก็ขับมาไม่ได้อยู่ดีอ่ะ <laughs> ต้องจอดไว้ตรงท่าเรือแน่ๆ เพราะว่าไม่สามารถขับรถมาได้เพราะซอยมันเล็ก
เขาใช้แต่มอไซค์
น่าจะมีซาซาเล้งให้ผมเช่าอ่ะ
เล้งเช่าต้องจ้างใครกองอะครับมันเป็นเที่ยวอะครับ
โอ้
เราไม่ได้
เพราะว่าซาเล้งมันเป็นรถโดยสารใช่ไหม
ใช่มอเตอร์ไซค์มันก็ไม่กี่เที่ยว
นี่ครับ เนี่ยถึงแล้วรีสอร์ท รักเขารีสอร์ท โอ้ติดภูเขาด้วย โอ้ ดูบรรยากาศก่อน มีเขามีทะเล
ลูกค้าจองไว้สองห้องใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าคุณเอสบอกติดกันเอา
เอาห้องติดกันนะฮะ
สองเอาสี่กับสามเลยครับ ห้องครับเข้าไปในห้องได้เลยครับ
ครับ ถึงแล้วครับ รักเขารีสอร์ท โอเคครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆช่วงบ่ายเจอกันใหม่